ค่ะ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งเมนูอาหารทานเล่นแบบเบาๆมาฝากกันค่ะ มันฝรั่งเผาไฟพ่นชีสค่ะ แม่ตู่หนูเตยฝากกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือเมนูต่อไปด้วยค่ะ ค่ะ เราจะนำมันฝรั่งไปล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วนำมาพันห่อด้วยกระดาษฟอยล์ค่ะ เราจะเตรียมไปเผาไฟค่ะ เราจะเผาไฟให้สุกและเช็คดูว่าสุกทั่วกันหรือไม่ก็คือกดดูค่ะ ถ้ากดแล้ว เนื้อมันฝรั่งนุ่มคือสุกค่ะ ถ้าด้านไหนแข็งก็คือนำกลับไปย่างไฟใหม่เผาใหม่ค่ะ ในหัวมันฝรั่งมีประโยชน์มีทั้งวิตามินซีและธาตุเหล็ก เมื่อมันฝรั่งสุกแล้วเราก็นำมาผ่าครึ่งค่ะ ใช้มีดหรือช้อนคว้านเอาเนื้อมันฝรั่งมารวมตัวกันค่ะ เนื้อจะยุ่ยหอมมากเลยค่ะ เนื้อจะยุ่ยๆนุ่มๆฟูๆ จากนั้นเราก็จะมาปรุงมันฝรั่งด้วยชีส เราจะใช้ชีสมอสซาเรลล่าชีส ส่วนใครที่ชื่นชอบซอสชีสเป็นพิเศษก็สามารถปรุงเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ในหัวมันฝรั่งมีประโยชน์มีส่วนช่วยลดไขมันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารทานเล่นแบบง่ายๆที่อร่อยและเป็นมื้อเบาๆได้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูสร้างอาชีพอาหารทานเล่นในหน้าหนาวเลยค่ะ มันฝรั่งชีสพ่นไฟ ส่วนใครที่ทำขายก็เริ่มต้นที่ 25 บาทค่ะ ต่อหัว เพิ่มความหอมด้วยออริกาโน่ค่ะ หรือบางท่านอาจจะใส่ซอสพริกซอสมะเขือเทศได้ตามใจชอบเลยค่ะ เราจะเพิ่มความหอมอร่อยด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ จากนั้นเราก็จะพ่นไฟให้ชีสยืดๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูสร้างอาชีพ ส่วนใครจะสามารถปรับแต่งไอเดียไปใช้กับการเผามันม่วงก็เป็นหนึ่งเมนูที่น่าสนใจเช่นกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่อร่อยอาหารทานเล่น ของว่างมื้อเบาๆค่ะ ค่ะ แม่ตู่หนูเตยก็จะมีคลิปใหม่ๆมาลงทุกสัปดาห์นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ มาจากเพื่อนๆ ในหัวมันฝรั่ง มีวิตามิน B6 มีส่วนช่วยบำรุงประสาทและสมองค่ะ เมื่อเราเพิ่มซอสชีสก็จะช่วยเพิ่มความอร่อยไปอีกค่ะ มันฝรั่งมีสรรพคุณมากมาย มีส่วนช่วยลดความดันโลหิต มีส่วนช่วยป้องกันหลอดเลือดแข็งตัว ในหัวมันฝรั่งยังมีธาตุเหล็ก มีวิตามินซีและวิตามินบีค่ะ แม่ตู่หนูเตยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกเพื่อนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ